สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเจนได้นำตำแหน่งเป็นพนักงานขับรถหัวลาก รายได้สูงถึง สามหมื่นสองพัน บาท มีอาหารกลางวันมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท Convergent Interface จำกัดนะคะ อยู่ที่เขตบางนา กรุงเทพมหานครมาฝากกัน โดยทางบริษัทนะคะ ประกาศรับสมัครพนักงานขับรถหัวลาก รายได้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทถึง สามหมื่นสองพัน บาท โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับเพียง สอง อัตราเท่านั้น ใครที่สนใจต้องรีบไปสมัครนะคะ เพราะว่ารับเพียง สอง อัตราเท่านั้น หน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ขับรถไปส่งตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็ดูแลทำความสะอาดของภายในรถอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีสวัสดิการอาหารกลางวันให้ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีท่องเที่ยวประจำปี มีเสื้อฟอร์มพนักงานให้ แล้วก็วันหยุดต่างๆ ก็ตามกฎหมายแรงงานกำหนด ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ ก็ หนึ่ง ต้องเป็นคนที่พูดจาดี สอง ต้องเป็นคนที่ขยันซื่อสัตย์อดทน มีใจรักการบริการ ที่สำคัญเลยคือไม่เกี่ยงงานนั่นเองค่ะ และ สาม นะคะ มีประสบการณ์มาอย่างน้อย สอง ปี ใครที่เคยขับรถขนส่งของมาก่อน หรือว่าเคยขับรถใหญ่มาก่อนนะคะ ก็สามารถไปสมัครที่นี่ได้ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ สามารถใช้ Google แล้วก็ ไลน์ ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ Google ในการเซิร์ชหาตำแหน่งของลูกค้าที่เราต้องไปส่งนะคะ หรือว่าใช้ ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารกับคนอีกแผนกหนึ่งภายในบริษัทนะคะ ว่าตอนนี้สินค้าถึงไหนแล้ว หรือว่าของที่เราไปส่งนั้น อยู่ในสภาพแบบไหนนะคะ เราก็สามารถส่ง ไลน์ ไปหาของอีกแผนกหนึ่งได้ หรือว่าติดต่อกับลูกค้าได้นะคะ สำหรับใครที่มีคุณสมบัติตามนี้ก็สามารถไปสมัครที่นี่กันได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการสมัครนั้นมีอยู่ สาม วิธี วิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บ จ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือจะเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้นะคะ โดยบริษัทแห่งนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสองสี่ทับสองเก้า ชั้นหนึ่ง อาคารบางนา เรสซิเดนต์นะคะ อยู่แถวเขตบางนาเหนือ กรุงเทพมหานครนั่นเอง ก็หรือว่าใครนะคะต้องการสมัครผ่านทางอีเมล อันนี้ก็เป็นอีเมลตัวสีแดงๆนี้เลยนะคะ ก็สามารถสมัครกันได้ แต่ถ้าให้เจนแนะนำ แนะนำว่าให้เดินทางไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ บางทีนะคะอาจจะได้สัมภาษณ์ณเวลานั้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเจนเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ไม่ ไม่ได้เตรียมตัวไปสมัครงาน ขออภัยค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวไปสัมภาษณ์งาน แต่ว่าวันนั้นไปกรอกใบสมัครแล้วก็ไม่เกิน สามสิบ นาทีเขาเรียกไปสัมภาษณ์เลยแบบนี้ก็มีนะคะ ก็เตรียมตัวไปให้พร้อมด้วยนะคะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ